สวัสดีค่ะพี่น้อง น้องยูกิรับเชิญไปงานกรุงเทพบันเทิงศิลป์กลุ่มปิดร่วมกับศิลปินภูไทพ่อวีรพงษ์วงศิลป์และน้องคอปเตอร์ เวลาเห็นน้องยูกิใส่ชุดสวยงามแบบหมอลำ จะเป็นที่ถูกอกถูกใจของเจ้าของช่อง และก็ FC ที่ติดตามน้องยูกิ เพราะใส่ชุดแบบนี้คราวใดก็จะสวยสง่าทุกครั้ง วันนี้มีโอกาสได้ร้องเพลงกับน้องคอปเตอร์มาฟังกันเด้อพี่น้องไผสิเป็นเอื้อยไผสิเป็นน้องมาเบิ่งกันค่ะ
แม่นอายบ่น้อบัดนี้
ไหลจังหน่อยเด้อเอื่อยเด้อ
น้องเลวตา
น้องเลวตา
อยู่ใส่น้องลีลาวดีหนาเวทีมีบ่น้อง ขอบคุณแม่แม่บ้านน้องคอปเตอร์ด้วยนะคะ
อายฮักเจ้าอีหลีลีลาวดีเจ้าฮักอายบ่
ก็หักคือกันละน้องคันน้องบ่หักคงบ่กล้าเว้า
เจ้า ผมสั้นสูงเปรียบดังนกยูงอายมันนกยาว
เศร้าสารวตาอย่าเว้า จนแม่นเฮา คนคือกัน
คันเว้าจังสันอยากให้ยืนยันได้บ่นอนา
ให้ลีลาวดีเฮ็ดหยังเว้ามาอยากฟังสิเฮ็ดให้ทา
ตอบจากอายได้บ่
โอ้ยกะอายคนน้องไผสิกล้าปานนั้น
เห็นบ่ล่ะเจ้าก็ฮักกัน
ตกหานเด้อ ยังบ่เฮ็ดให้ น้องสิหอมก็ได้ แต่อายห้ามหอมผู้อื่น
อายสิหอมข้ามวันข้ามเดือน
เดี๋ยวแม่น้องตื่นสิเป็นเรื่องใหญ่
อายคนต่ำต้อยได้หักกับเจ้าบ่ย่านความตาย
จังแม่นเพิ่นปากหวานเป็นไห้น้องก็หักอายยอมตายนำ
อายหักเจ้า ลีลาวดีอายเว้าจากใจ
อีหยังนะบ่ชัดเว้าไหม เรวันหักไผเว้าไหมเดี๋ยวนี้
ตั้งใจฟังเด้ออายหักผู้สาวชื่อลีลาวดี
อย่าเข้ามามีแนวบอกพี่ผู้บ่าวลีลาวดีชื่อเรวตา
คือบ่แม่นซื้อ คอปเตอร์ โอ้ยอันนี้เขินนี่ดีได้นะเขินนี่ดีได้นะ
บ่แม่นหยังเนี่ยอาย
ย่านนกเนี่ยพี่
โอ้ บ่แม่นหยังเนี่ย น้องอยากน้อยค่ะก็อยู่3 ปีคนนี้ล่ะ
อายุเป็นเพียงตัวเลข
น้องสิหอมก็ได้ แต่อายห้ามหอมผู้อื่น
ไอ้ที่หอมข้ามวันข้ามคืน
เดี๋ยวแม่น้องตื่นสิเป็นเรื่องใหญ่
ไอ้คนตับต้อยไปหักกับเจ้าบ่ย่านความตาย
จังเป็นเพิ่นปากหวานเป็นไห้น้องก็หักอายยอมตายนำ
ไอ้หักเจ้า ลาวดีอายเว้าจากใจ
ยังนะบ่ชัดเว้าไหม คอปเตอร์หักไผเว้าไหมผู้นี้
ตั้งใจฟังเด้ออายหักผู้สาวชื่อว่า อยู่
ชื่อ เป็นอายมือหนึ่งเนาะหล่ะเนาะ ไอคอปเตอร์จ้า
อายมือหนึ่งเนาะ
สุดท้ายฝากเฮอกำลังเจอพ่อวีระพงษ์วงศิลป์เฮอก้าวหน้าในหน้าที่การงานเฮอปังๆเด้อคุณพ่อวีระพงษ์เด้อ